Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้รับใช้ของพระคริสต์ ยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่สิบแปด ผู้ใดที่พูดตามใจชอบของตนเอง ผู้นั้นย่อมแสวงหาเกียรติสำหรับตนเอง แต่ผู้ที่แสวงเกียรติให้พระองค์ ผู้ทรงใช้ตนมา ผู้นั้นแหละเป็นคนจริงไม่มีอธรรมเลย พระเยซูทรงเปิดหลักการที่แยกคนของพระเจ้าแท้ออกจากผู้ที่รับใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างชัดเจน คนที่พูดจากตนเอง แสวงหาสง่าราศีของตนเอง คนแบบนี้อาจพูดได้ไพเราะ อาจมีเวทีใหญ่ อาจมียอดชมเป็นล้าน แต่ในสวรรค์เขากลับไร้ค่า ไม่มีใครรู้จัก มีคำพูดไว้ว่า ถ้าท่านไม่สละสิทธิ์ที่จะรับคำชม ท่านก็ไม่พร้อมที่จะรับพระสิริ คนของพระเจ้าที่แท้จริงหรือไม่ ได้ยืนเทศนาเพื่อสร้างอาณาจักรของตน แต่เขายืนด้วยหัวใจที่เผาไหม้ เพราะความหิวกระหายที่จะเห็นพระเจ้าทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ ไม่ใช่ชื่อเสียงของตน เราเทศนาเพื่อใคร เรารับใช้เพื่อใคร เพื่อยอดคนในห้องประชุม หรือเพื่อการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนของพระเจ้าแท้จะร้องไห้ในที่ลับ จะปฏิเสธเกียรติ จะไม่กลัวเสียงตำหนิ แต่กลัวพระเจ้าไม่อยู่ด้วย วันนี้จงเป็นผู้รับใช้ที่แสวงหาสง่าราศีของพระองค์ผู้ทรงใช้เรา ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของตนเอง เพราะเมื่อเราเป็นของพระองค์โดยหมดสิ้น เราจะไม่เพียงแค่เทศนา แต่ไฟของพระเจ้าจะตกลงมาบนถ้อยคำของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ